นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยังกินจิวิตตังอิทะวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณี ตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชฌคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจจนะสุวัตถิโหตุ ยัมพุทธเศรษโถปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจจนะสุวัตถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปะยุตตามนสาธนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจจนะสุวัตถิโหตุ ขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจจนะสุวัตถิโหตุ